อย่างที่เห็นเนาะว่าประเทศจีนอ่ะมันก็จะเป็นวิวแบบนี้แล้ว แล้วก็เวลาที่เราประชุมกับลูกค้าที่visit มาประเทศจีนอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะที่ไปจิ้มจิ้มเอาตามพวก shop อย่างที่เราเห็นว่าแบบมันเป็น10 ปีที่แล้ว แม้แต่คนจีนด้วยกันที่เขามาของอะไรเงี้ยหรือว่ามาดีลธุรกิจอ่ะคนจีนก็ไม่แวะร้านกันแล้วนะเอามาทำเมืองไทยมันเอาไปตั้งเป็น10 ปีแล้วอ่ะ คือเมื่อก่อนแหล่งเนี้ยตอนประเทศจีนอ่ะยังไม่พัฒนา หรือเริ่มที่จะเปิดประเทศแล้วก็เริ่มที่จะแบบทำการค้าขายแหล่งเนี้ยจะเป็นแหล่งที่คนไทยหรือว่าคนต่างชาตินิยมเนี่ยเข้ามาหาสินค้าไปขายในประเทศไทย แหล่งตลาดจริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่นี่ละพอเศรษฐกิจแล้วก็แหล่งการค้าขายเนี่ยเปลี่ยนไปเนี่ยพื้นที่เหล่านี้มันก็จะทรุดโทรมแล้วก็กลายเป็นอีกเลเวลหนึ่งของการทำมาค้าขาย เราอ่ะ อยากให้ดูสภาพบรรยากาศว่า แหล่งอย่างเงี้ยเราไม่แนะนำให้คนไทยมาละ อุดมไปด้วยของก๊อปคือเป็นของที่ไม่ควรเอามาสร้างแบรนด์เป็นอย่างยิ่งตัวเนี้ยโลกมันเปลี่ยนไป ทุกคนอ่ะรู้แล้วว่าการเอาของก๊อปเข้ามาขายอ่ะมันได้แค่เป็นธุรกิจเลเวลหนึ่งแต่มันไม่สามารถที่จะพ้นน้ำขึ้นมา แล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้เป็นจริงจังมาได้ ลองดูแล้วกันคือสมการเนี้ยไม่รู้นะลองตัดสินใจดู
ขยายธุรกิจเป็นผู้นำตลาด ทัวร์โรงงาน VIP กับ BUBULAALAA ผู้เชี่ยวชาญแหล่งต้นน้ำการผลิตในประเทศจีน